สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว มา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  มานี่สิมาเปิดของขวัญ ขออภัยในความหน้าสดนะคะ พอดีว่า ขี้ค้านเนาะจ้ะเนาะ ซื้อมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะจ้ะเนาะซื้อมือวันเสาร์เออมืออื่นนี่ก็วันเสาร์ ได้6 วันแล้วจ้ะซื้อได้6 วันแล้ว แล้วก็แอบแกะไปแล้วแต่ยังไม่ใช้นะจ๊ะเนาะ มาดูกันมาดูกัน ว่าได้ของขวัญอะไรบ้างนะจ๊ะมี ว่าของขวัญ ครบรอบแต่งงาน วันเกิด คริสต์มาสเนาะจ๊ะเนาะบ่แน่ใจว่ามันอยู่ในกล่องไหนเนาะจ๊ะเนาะแต่ว่านั่นแหละจ้ะสามกล่อง อันครบรอบแต่งงาน วันเกิด คริสต์มาสเนาะจ๊ะเนาะโอ้ย ให้ย่องในเถอะจ้ะ ในกล่องหน่อยมาเบิ่งมาเบิ่งกันว่าเป็นหยัง แต่หนูรู้แหละจ้ะว่ามันเป็นหยังเนาะ อันนี้เป็น ของขวัญจาก อันนี้ของขวัญจากพ่อปู่แม่ย่าจ้ะ พ่อปู่แม่ย่าก็ได้ที่กันเด้ปีนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอเงินไม่ให้เงิน ได้เป็นกระเป๋าแทนนะจ๊ะเนาะ ปึ๊บ นี่มาดูกันนะจ๊ะ แทนแทนแทนมีฮอตเส้นผมหนูแล้วผมหนูล่นเนาะจ๊ะเนาะ อ๋อเออเออแมนแมนถูกแล้วถูกแล้ว นี่จ้ามาดูกันนะจ๊ะ แทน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  แทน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 อุ๊บ ยังไม่ใช้นะคะยังไม่ใช้ หอมมาก โอ้ หอมมากหอมมากจ้ะ เอามาบีบีเนาะจ้ะเนาะเอามาบีบีค่ะเอามาบีบี นี่ หนูเคยมีอันเอามา PM เนาะจ้ะเนาะ นี่แกะออกมาก็จะมีสายมาเนาะจ้ะเนาะ ใบเสร็จจ้ะ ใบเสร็จ เนาะจ้ะเนาะโอ้ยเดี๋ยวไปเห็นดอกเด้อไฟ หนูเปิดไฟพร้อมจ้ะหนูย่านมืดเดี๋ยวไปเห็นหนูเนาะจ้ะเนาะใบเสร็จก็จะมาข้างในพวกแท็กพวกอย่างนี้ละจ้ะ ข้างในก็เป็นสีแดงสวยๆเนาะจ้ะเนาะ มีอาม่าบีบี กระเป๋าพวกเก่าๆหนูขายไปหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เก่าๆขายไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เก็บแต่ใบใหม่ๆจ้ะ เก็บแต่ใบใหม่ๆ มันสะพายออกมาน่ารักมาก ตอนแรกหนูก็บ่เคยคิดว่าหนูสิมักเด้ รุ่นนี้ แบบสะพายออกมาเราแบบนางคือเลิศแต่จ้ะ แต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิได้ใส่ยามใดเนาะจ้ะเนาะเอออันนี้เป็นของขวัญจากพ่อปู่แม่ย่าจ้ะ อันนี้จากพ่อปู่แม่ย่า อันนี้ นี่ มาดูใบที่สองกัน อันนี้ใบนี้คือแบบโอ้ตื่นเต้นมากจ้ะใบนี้ ใบนี้หนูได้มาสองใบนี้ได้มาสองใบเนาะจ้ะเนาะ อีกใบหนึงหนูขายแล้ว เป็นใบที่หายากมาก แบบเบิ่งกล่องกล่องกับกระเป๋าผสมกันค่ะพนักงานให้กล่องใหญ่มานะจ๊ะเนาะ มาดูกันน้อยๆแบบนี้คืออะไร อันน้อยๆแบบนี้คืออีหยังมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ แทนแทนแทน แทนแทนแทน อู้ Speedy จ้า Speedy Nano อันนี้ก็จะเป็น ใบเสร็จเนาะจ้ะเนาะใบเสร็จ ใบเสร็จใบเสร็จ จะมีใบเสร็จเอ้ยใส่ขาวจั่วจ้ะทุกใบยังไม่เคยใช้เนาะจ้ะเนาะหนูได้ใบนี้มาสองใบจ้ะใบนี้มือที่ไปรับของ มือที่ไปรับของอ๋อมันก็จะมากับพวก tag เนาะจ้ะเนาะ พวก tag พวกโค้ดอหย่างเขานี่แหละมันก็จะเขียนว่า Nano Speedy เนาะจ้ะเนาะ Nano Speedy Monogram นี่ ทางในกับแบบสมีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแบบเห็นน้อยๆสิหนูลองเอาโทรศัพท์iPhone Plus นะจ๊ะ iPhone 10 Plus ใส่ แล้วก็มีพวกเจลล้างมือขวดน้อยๆใส่ ลิปมันใส่ กับ กระเป๋าตังค์ นี่จ้ะใส่กระเป๋าตังค์ได้เด้กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ต้องเป็นกระเป๋าตังค์สั้นเนาะจ้ะเนาะนี่ ใส่ได้เห็นไหม ใส่กระเป๋าตังค์ได้เห็นน้อยๆแบบนี้นี่แบบนางจุนะจ๊ะ นางจุมาก ใส่อันนี้ยังได้เลย นี่เบิ่งดูสิใส่ให้เบิ่ง แต่เขาก็ต้องตะแคงเขาเอาจ้ะ เห็นปะ แบบนี้ช่องว่าง ช่องว่างใส่ของอีกเยอะจ้ะช่องว่างใส่ของอีกเยอะอ่ะเอาไปในหันก่อน แล้วค่อยดึงออก สะพายออกมาแล้วน่ารักมากนะจ๊ะเนาะ สะพายออกมาแล้วน่ารัก น่ารักตะมุติมิมาก นี่ น้องน่ารัก น้องน่ารักมาก ๆ เลย อันนี้ของขวัญจากแฟนจ้ะ แต่อีกใบหนึ่งอ่ะ หนูซื้อเองจ้ะ หนูขายแล้วนะจ๊ะเนาะหนูได้มาสองใบ นี่ ได้ Nano Speedy ด้วย โอ๊ยตื่นเต้น คือแบบน้องเลิศมาก เฮ้ยมาดูกล่องสุดท้ายมาที่นี่จ้ะมาเบิ่งกล่องสุดท้ายมาเบิ่งกล่องสุดท้ายตื่นเต้นตื่นเต้น มาดูกล่องสุดท้ายกัน กล่องนี้น้องนะเอาริบบิ้นจักว่าเอาไปไว้ใส่จ้ะน้องนะเพราะว่าหนูเปิดประตูไปแล้วเนาะ นี่ มาดูใบนี้กัน จ้ะ อีตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก เพราะว่าหนูเป็นคนที่มักกระเป๋ามาก อะไรเอ่ย อะไรอยู่ในกอไผ่เอ่ย แทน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  สวยมากจะสวยมากสวยมาก เมื่อที่แบบ ไปรับกระเป๋าน้องนี่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เปลี่ยนตัวนี้ ก็เลยแบบโอ้ยฉันอยากได้ฉันมัก ฉันมักฉันอยากได้ โอ้เลิศมาก แล้วทางในนางนะจะสีสวยมากทางในนางสีออกแบบ สีคล้ายๆสีเปียกมังคุดเนาะจ้ะเนาะ เป็นสีอันสีเปียกมังคุด เห็นปะ นั่นจ้ะแล้วหนูมากมากเลยหลุยตัวนี้เห็นปะสังเกตปะว่าไม่ที่กัน อันนี้คือเป็นสีขาว อันนี้คือออกสีแบบเหลืองๆก็เพราะว่าสีนี่หลุยตัวนี้เขาได้ทริชมาแล้วเนาะจ้ะเนาะเขาได้แบบ เฮ็ดหนังให้มันเป็นสีนี่อะจ้ะ นี่แล้วมันก็จะมีแท็กน่ารักน่ารักเนาะจ้ะเนาะอยู่ทั้งหน้า แกะออกได้จ้ะ นี่ สิให้เบิ่ง ซิปมาสองอัน อันนี้ข้างหลัง อันนี้ก็เป็นช่องนะจ้ะ นี่ เป็นช่องจ้ะ ใส่พวก ใส่โทรศัพท์ใส่อย่างลงไปแต่เขาบ่อยากหูดซิปนะจ๊ะเนาะมากับสายสายที่ปรับได้ นะจ๊ะ หนูฮักมากๆใบนี้มักมากที่สุดเลยมากกว่า นาโนอีกจ้ะ สองใบนี้ได้เป็นของขวัญจากแฟน แต่ใบนี้ได้จากพ่อปู่แม่ย่าพ่อปู่แม่ย่าเพราะว่าผู้ใดที่เคยเบิ่งคลิปหนูตะกี้เนาะจ้ะเนาะหนูซิมีอัน เอามา PM ใบใหญ่เนาะจ้ะเนาะเป็นของแม่ย่า แม่ย่าเอาให้ ทางไหนก็สิมีช่องหนึ่งจ้ะ มีช่องช่องหนึ่งทางไหน หนูสิสะพายให้เบิ่งสายปรับได้จ้ะสายปรับได้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ารูจ้ะห้ารูห้ารู คือแบบน้องตาฮักน้องตาฮักอีหลีจ้ะสิยืนให้เบิ่งนะจ้ะเนาะ โอ้ยอันขออภัยในแบบลายกางเกงนะจ๊ะ <laughs> ลายกางเกง นี่จ้ะ สะพายแบบตาฮักตาฮักคักอีหลีสะพายเรา เข้ากับทุกชุดจ้ะ น้องน้องเข้ากับทุกชุดเลย น้องเข้ากับทุกชุดเลย สวย น้องสิสะพายแบบนี้ให้เบิ่งอีกไหม Speedy Nano นะจ๊ะเนาะ Speedy ไอ้แต่ว่า Speedy Nano นี่เซียนปรับใส่บ่ได้เนาะจ๊ะเนาะ บ่มักอย่างเดียวคือเขาปรับใส่บ่ได้แต่ว่าถึกใจตรงแบบ หนังแบบยังไงล่ะ หนังแบบใส่ของได้หลายอ่ะหนังเบิ่งคือจังหนังน้อยๆแต่หนังบ่น้อยเด้จ้ะ งามจ้ะตาฮักทั้งสอง ยังบ่ได้สะพายอะไรเอามาบีบีให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะเด้อ หนูสิมักเอานี่ใส่ไว้จ้ะเก็บทรง แต่ว่าเอามาบีบินเป็นทรงให้เราละไม่ต้องใส่ก็ได้จ้ะ กุญแจนางอ่ะหนูเอาไว้ใน ไปใส่วะกุญแจ น่าสิอีกในกล่องหนึ่ง นี่จ้ะ อันนี้ก็เอามาบีบีจ้ะ มันไม่ตรงหมุดเนาะจ้ะเนาะเวลาแบบเขา วางของเขาไม่ต้องระวังเลยจ้ะแล้วก็เป็นสีนี่ไม่ต้องระวังเรื่องความเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะ ดามิเย่ไม่ต้องสแกร์จ้ะไม่ต้องสแกร์ สวยทุกใบจะสวยทุกใบติดใจหนูเป็นคนที่มักกระเป๋าน้อยๆสิเนาะจ้ะเนาะ อ๋อเดี๋ยวมาขายกระเป๋าพร้อมเนาะจ้ะเนาะกระเป๋า นี่จ้ะ ผู้ใดมักใบนี้เนาะจ้ะเนาะใส่ PM โทรี่หรืออหย่างนี้แหละซื้อมันจำบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ อุปกรณ์มีถุงผ้า แล้วก็มีสายเนาะจ้ะ เดี๋ยวไอเขาเปิดกูเขา เปิดผ่านไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเขามานี่ เดี๋ยวเขามาไอ ฝากขายของสักหน่อยเนาะจ้ะ ใบนี้เป็น ของแม่ยานเนาะจ้ะเนาะงามจ้ะ บ่ สิยืนให้เบิ่ง นี่จ้ะ ไม่ใหญ่นะคะไม่ใหญ่ไซส์ PM จ้ะมันมีสองไซส์ ถือแบบนี้ก็สวย ใบนี้ 1,400 1,450เนาะจ้ะเนาะผู้ใดอยากได้ติดต่อหนูมาได้จ้ะเด้อ ใบนี้ขายไปแล้วใบนี้หนูก็เพิ่งขายไปเมื่อนี้แล้วจ้ะ อันนี้ Neverfull จ้ะ Neverfull เป็นของใหม่ของใหม่แกะกล่องนะจ๊ะเนาะอันนี้หนูขายเรียบร้อยแล้วจ้ะ จะได้เนาะ นี่เด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้มีใบนี้ขายแล้วก็ ใบนี้จ้ะ อีวาจ้ะอีวาอีวา นี่เดี๋ยวฝากขายไปในวิดีโอนี่เลยเนาะจ้ะเนาะ อีวานี่ก็แบบตะหักจ้ะใส่ได้แบบสองแบบจ้ะ คลัสแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ มีสายสะพายด้วยจ้ะ อุปกรณ์มีถุงผ้า ข้างในสะอาดสะอ้านจ้ะ ข้างในสะอาดสะอ้าน สายสะพายแข็งโป๊ะ No, no, mama, no, no, no. Wait for mommy outside, okay?
Thank you น้อง Nuna เปิดประตูเข้ามาออกไปแล้ว นางสิมาพังจ้ะ อีวาจ้ะอีวา อีวาดัมมิเย่ ผู้ใดมักใบนี้เนาะจ้ะเนาะใบนี้900จ้ะใบนี้900ปุ๊บ เกือบหลุดมือ ใบนี้900จ้า ผู้ใดมักใบนี้แบบติดต่อมาได้จ้ะเด้อใบนี้900จ้ะ ใบนี้1,450 1,450จ้ะ สวยจ้ะ บ่มีหลอก บ่มีหลอกมีแตกจ้ะ สวย เต่งตึง ข้างในเดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างในเนาะจ้ะเนาะ ข้างในเป็นสีแบบสีเปียกมังคุดแต่ว่าสะอาดมากจะมีสี่ช่อง โอ้มีสามช่องนี่มองนี่ช่องสองอันตรงนี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็เป็นช่องใหญ่ตรงนี้จ้ะ ใครที่มักใบนี้ก็ ติดต่อหนูได้จ้ะเด้อ หนูเดี๋ยวหนูสิทิมมัน Facebook ไว้ให้จ้ะ แล้ว เดี๋ยวกด add Facebook มาก็ได้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวหนูสิทิมเบอร์โทรไว้ให้ก็ได้ทิมเบอร์โทรไว้ดีกว่า แล้วส่งข้อความมาหาหนูได้จ้ะผู้ใดมัก สวยค่ะสวย สวยใบนี้แบบ อยู่ในช็อปตอนนี้รวมภาษีแล้วแบบน่าสิ1,800 1,900แล้วล่ะจ้ะ หรือ2,000ละมั้งไม่แน่ใจคือกันจ้ะ ราคาเนาะ แต่ราคาขึ้นเอาขึ้นเอา มีตอนนี้นะจ๊ะที่ขายอ้อแล้วก็มีPouch ของ Neverfull เนาะจ้ะเนาะ Pouch ของ Neverfull นี่เพราะว่าพี่เขาแกนเสือแต่ตัวแม่มันไปเนาะจ้ะเนาะตัวลูกนี่ขายแยกจ้ะ ใครสนใจตัวลูกเนาะจ้ะเนาะ480จ้ะ480ดอลลาร์ นี่จ้ะ ปี 2020เด้อจ้ะมีใบเสร็จด้วย มีใบเสร็จให้นะคะ1ปี 2020จ้ะนี่นี่เด้อ ผู้ใดสนใจใบใดจ้ะ ไอ้สามใบนี้บ่ได้ขายเด้อจ้ะเด้อสามใบนี้บ่ได้ขายจ้ะ ขายสามใบนี้ Pouch ของ Neverfull แล้วก็ Eva Crossbody แล้วก็อันนี้เนาะจ้ะเนาะTote บอกเขาเอิ้นนะ เขาไม่แน่ใจเขาเอิ้นนี่อย่าง เนาะจ้ะเนาะใส่PM ลืมซื้อมันจ้ะลืมซื้อ นั่นละจ้ะ เราก็สิไปแล้วนะจ้ะเด้อก็มารีวิวเพราะสำนีนะจ้ะเพราะหอมปากหอมคอแบบ นอนดมหนัง สิสังเกตเบิ่งว่าหนูเป็นคนที่บ่มักใส่เป็นอย่างว่าที่จ้าหนูสิมักซื้อซื้อหนูบ่มักใส่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยถึกใจจ้ะงามงามทุกใบโดยเฉพาะใบนี้ใบนี้หนูกรีดแตกเลยจ้ะหนูบ่คิดว่ามันสิมีเนาะจ้ะเนาะกับใบนี้ <laughs> ใบนี้ได้มาสองใบเลิศที่สุดเลิศที่สุดจ้ะ นี่ของขวัญปู่ย่าของขวัญจากปู่ย่านะจ๊ะ เบิดแล้วเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าช่วงนี้หนูก็หายหน้าหายตาไปเนาะจ้ะเนาะแต่ตอนนี้หนูก็เริ่มกลับมาแล้วจ้ะเดี๋ยวหนูสิพาเก็บส้มเก็บหยังเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ส้มอยู่บ้านเขาก็ ออกหน่วย กินได้แล้วจ้ะหวานแล้วหวานแล้ว โอเคเนาะจ้ะเนาะค่อยพ้อกันใหม่จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ จุ๊บๆจ้ะ